มาดูนะฮะทางด้านของไลน์เครื่องบินมาเวอร์เวิร์กออกสกีลานสกีนะ ซึ่งอีโวตครองบริเวณบัมเบอร์เวิร์กแล้วก็ควอรี่หรือว่าโรงหินอ่อนเมืองหินนะ
ใช
ด้าน่บน
มา
ทั้งแยกครอสโรดของเรากับโมเฮาไม่มีใครไปเหรอ มีเซมนายครับที่ขยับไปนะ แล้วก็นิกมากาแล็กซี่ ส่วนทางด้านของบลูโซนฮอตโซนตรงนี้ลานสกีเป็นเอซิดนะ
โอ้ มีสิทธิ์จะลงทับได้ด้วยนะครับวันนี้เห็นนิกมาเล่นแบ่งคนกันออกไปแบบไปโซโล่ด้วยนะ
เพราะว่ามันโล่ง เขาน่าจะทราบแล้วว่าลายเครื่องบินมันไม่มีใครโหลดนะสต็อปเลยแยกไปเล่น ส่วน Attack All Round มีปะทะบริเวณบาซิเลียถึง 3 ทีม ตรงนี้ MDH Attack All Round แล้วก็ Expand นะครับ
แล้วเป็น 3 ทีมที่ไม่ชอบบวกในเรื่องของต้นเกมซะด้วย
ครับผม
ถึงแม้ว่าเราจะคุ้นชินกับเวียดนามกับมาเลเซียที่เป็นสไตล์แบบโอ้ต้นเกมมันดุดันครับเร้าใจแต่ว่านั่นแหละเน้นฟาร์มของกันก่อนตั้งแต่จบ World Series มาเราก็ได้เห็นแผนการที่บางทีมเนี่ยปรับตัวกันขึ้นไปเล่น team fight set up นานขึ้นบางทีมนี่ถึงกับไม่บวกเลยไปรอเล่นอีกทีวง
ครับ
4 ก็มีเหมือนกัน
ใช่รอดูรักใครเชียร์ใครพิมพ์กันเข้ามานะครับเฟอร์ไรเดอร์เหมือนจะเห็นเอซี่แล้ว โอ้โห โดดยิง ซูซ่า เปิดไปเจ็บๆนิดหน่อย
อุ้ยแต่ตัวเองเจ็บเองนะแบบนี้โอ้ไม่มีของด้วยแต่ไปยืนในที่โล่งแบบนั้นครับโดนเปิดน็อกไปก่อนแล้วโดยเนปจูนจาก Exit Esport ครับ
แล้วเสียไป1คนนะครับซิกซิกซิกลาฟครับและเคโรโรครับไปน็อกคอบรามาได้ครับเดวาเหมือนจะได้1 elim และ2 elim ครับเคโรโรไปได้ทูฟาสมาจาก EXP 1คนครับ
เอาแล้วแบบนี้เนี่ยมีแววที่ดีครับกับการเริ่มต้นของทีมไทยตอนนี้จะมาอยู่ที่ในโซนของ3กอล์ฟเองยังบวกกันไม่เสร็จด้วยเป็นการยื้อมา
โอ้โหเคโรโร2 elim ครับต้นเกมสวยงามเลยครับสำหรับ Attack All Round แบบนี้นี่ผมว่าใสๆ
ใสๆ
4ทีมไทยใสๆซิกซิกราฟครับไป headshot ใส่ดาโก้น็อกดาวลงไปตรงนี้2ทีมครับเฟิร์สไรเดอร์กับเอเซสเอายังไงดีล่ะ
เอายังไงดี
เปิดขนาดนั้นได้มาแล้ว1เสียไป1ด้านในมีตู้นะครับมีการแก้ไขเกมได้ถ้าสมมุติว่ามันพลาดเอานิกมามาด้วย
มา
น้องดิวครับโฉบมาจากบริเวณที่ตั้งแคมป์ หาคิวหรือเปล่าแต่จะมาโดนคิวเองไหม Expand ก็เหลือ2คนครับ X ลอยกับ The Excel
เอ็กซ์แพนนี้วิ่งไปเสียให้กับเคียวโรด้วยนะถ้าจำไม่ผิดนะครับผมไปลอยมาตรงนี้แล้ววันนี้มี
ครับ
line up ที่ลงมาก็มีเดทลงสนามด้วย
ครับผม
ปรับตัวกันมาในขณะเดียวกันครับอ้าวเดี๋ยวดิวไปโดน MDH Nero ยิงมาที่บาร์กลางด้วยครับ โอ้โหตรงนี้ตัดมาเจอกันอยู่แต่เอซิดยังคุม fight แต่เฟอร์เรเดอร์ได้ไม่ค่อยได้เปรียบนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยพอน็อกปุ๊บเนี่ยเพื่อนจะไม่มีโอกาสมาเติมกันเลยนะฮะ
โอ้แล้ว3 elim ครับเอซิสครับเฟิร์สไรเดอร์ต้องถอยแล้วครับตัวสุดท้ายและ MDH โถมเข้าใส่ Attack All Round ก็จำกอยืนค้ำอยู่กับโฟกี้ คาราเมลดึงดิวกลับขึ้นมานะฮะไปเสียบริเวณบาซิเลีย
โอ้นี่ปล่อยให้ Attack All Round เข้ามาถิ่น MDH ได้ลึกขนาดนี้เลยเหรอฮะเนี่ยโดยทีมเวียดนามน่าจะรับมือยากสักหน่อยนะ
แล้วนิวเคก็โดนไปก่อนแล้วเขาปาด trade คืนมาจำกอนยังไอซ์วอลแล้วเปิดทางด้านของกองไฟรอไว้ก่อนโดนล้อมแต่เพื่อนมาเดดบูน็อกทางด้านของดอนคลายไปได้แล้วโฟกี้มีน็อกดาวน์มาอีกหนึ่งครับแล้วดูครับแอคแท็กออราวครับครอสกันดีเหลือเกินและจำกอดค้ำแข็งแข็งโอ้โหเอาไปโดนระเบิดเนโร่ครับทักไม่ได้ครับแต่เหลือคนเดียวก็ MDH แล้วเรียบร้อยเลยครับแอคแท็กออราว6
โอ้โห
elim ครับเคโรโร
โอ้ MDH
4 kill
ใช่ครับผม
quad kill ไปแล้วครับผม
เปิดมาก็เรียกว่าสอย 4 เวียดนาม MDH ไปเลยนะ ผมว่า MDH เขาดูมั่นใจเกินไปนะกับการโถมไฟเข้ามาแบบ all in 4 คน
ชื่นชมต้องชื่นชมเคโรโรในช็อตนี้ที่สามารถค้ำและยื้อให้เพื่อนได้ยิงฟรีได้หมดเลยเพราะว่าเขาเองเนี่ยจะพยายามล้อมเราแล้ว MDH จะล้อมตัวทางด้านของเคโรโร
ใช่
นะแต่ว่า Attack All Round ล้อมทั้งทีมไง
ใช่
อ๋อดีเหลือเกินครับ Attack All Round ช็อตนี้ก็ play นี้สวยงามครับอีโวนี่ฟาร์มอิ่มๆอยู่แล้วนะครับไม่ต้องไป
ใช่
ลุ้นอะไรกันเยอะในช่วงต้นเกมเดี๋ยวเราน่าจะได้เห็นในช่วงกลางๆเกมกับการเคลื่อนที่ครั้งแรกของพวกเขาแหละครับ
เอาแล้ว
เมื่อวานเนี่ยมันมีบางจังหวะที่เคลื่อนที่ไปแล้วไปเจอกันเองไปเจอกันเองบ้างอะไรบ้างนะครับ
นี่
นี่อันนี้คิวแคมของเรานะครับ
ดาวเพื่อน
นี่
กระหึ่ม
ชุบได้
และค้ำนานด้วยนะตรงนี้จังหวะนี้ครับมาครับแล้วปิดฉาก
<laughs> ตาย <laughs> อย่างชอบเลยเซมนายครับบริเวณโมทเฮาส์ครับด้านบน
แล้ว
เดี๋ยวเราน่าจะต้องเช็ควงกันสักนิดนึงว่าวงไปทางไหนนะครับ
ใช่ครับผม
เอรีนาครับออกจากโรงเลื่อยแล้วน่าจะเข้าไปบริเวณเซนทรัลเพื่อหาคิวบ้างหรือว่าจะไปเลยไปเลยครับแบบนี้ที่ตั้งแคมป์ นะที่มี Expand หนีการจับกุมมาจากบริเวณบราซิเลียเนี่ยจะสามารถยึดต่อได้หรือเปล่าครับ
ผมกำลังมองวงไป
วงไปด้านบนหรือเปล่า
อาจจะเป็นบนขอบขวาหรือเปล่าพี่เมฆ
ใช่เพราะเอรีนาเข้าแบบนี้เนี่ยน่าจะออกไปทางด้านของโซนบนหรือเปล่าครับ ไม่บนก็กลางๆเลยครับเลือกที่จะแคมป์บริเวณตรงนี้
ใช่ครับถ้าเป็นเล่นอย่างนี้เนี่ยมีผลดีต่อการโซนดักทีมแฟลชจากเวียดนามได้ด้วยนะครับเพราะว่าแฟลชเองเนี่ยจะไม่ค่อยชอบวิ่งตรงเข้าสักเท่าไหร่นะครับเน้นรอเกาะขอบแต่ว่าeArenaรู้ทันแบบนี้แฟลชก็จะเข้ายากขึ้นนะแล้วถ้าเกิดข้ามฝั่งไปเนี่ยมีทาง Exit Esport แกรออยู่แล้วกับฝั่งของสนามกอล์ฟด้วยยิ่งทำให้แฟลชเข้ายากเป็น2เท่าครับ
เต็มที่คือเขาต้องไปเล่นสะพานที่เอรีนาเนี่ยเล่นแล้วก็ค่อยๆขยับเข้ามาแล้วไปพักที่บาร์ล่างหน่อยก็ได้นะครับแล้วตอนนี้เหมือนจะไม่พอใจกับ
ใช่
position ตัวเองครับไปต่อครับ
โอ้โห
นี่ก็เคลื่อนที่แล้วเหมือนกันครับอีวอฟฟินิกครับ
อันนี้ทุดงเลยนะเรียกว่าไม่มีใครมายุ่งอะไรเลย
แวะหน่อยอ๋อไม่แวะด้วยครับนึกว่าจะแวะ airdrop ครับ
ฟาร์มในทั้งเกมครับในขณะที่ EA พี่เมฆโอ้โหไหลมา
โอ้บ้านนี้เขาชอบ
ของถนัดเลยเปล่า
เพราะว่า ถ้าผมเดาไม่ผิดนะผมว่าเดี๋ยวเขาจะขึ้นหลังคา
โอ้ต้อง
หนึ่งคนน่าจะเป็นลิมิตหรือใครสักคนน่าจะได้ขึ้นหลังคาคือบ้านเหลืองยาวบริเวณบราซิเลียเนี่ยมันมีหลายหลัง ซึ่งทุกหลังเนี่ยขึ้นหลังคาได้ด้วยการปีนหน้าต่างออกไปนะครับมันก็ต้องรอดูว่าเขาจะเล่นหรือเปล่าแต่ไม่ขึ้นแล้วแหละเพราะวงตบขึ้นบนแบบนี้น่าจะต้องเคลื่อนที่ต่อซึ่งพวกเขามีรถนะครับรวมถึง Attack All Around ด้วยเช่นกันที่มี ยานพาหนะในการเคลื่อนที่
โอ้โห และพื้นที่ตรงกลางนี่น่าจับจองมากเลยนะ ผมว่า2ตี้นี้แบ่งบ้านกันคนละหลังได้เลยนะ นอกจากว่าเขาจะชาร์จเป็นบ้านเดียวกันแล้วรีบปิดให้เสร็จครับ
ใช่ แล้วจอดรถเป็นระเบียบมากเลยนะ นี่เอาเข้าบ้านนะกลัวรถตากแดดนะตรงนี้
โอ้โห แสดงว่าตุ๊กตาหน้ารถวันนี้จะต้องเป็นตุ๊กตาหมีหรือเปล่า เอ้ย วางไว้สักหน่อยวันนี้
คือเริ่มเห็นว่าเขาพัฒนาเรื่องรายละเอียดเล็กๆน้อยๆมากขึ้นนะฮะสำหรับ eArena ตรงนี้เนี่ยก็เป็นที่น่าสนใจว่าทีมอื่นๆจะพัฒนาตามทันหรือเปล่าในไทยนะ
ใช่
ตอนนี้ที่เห็นเล่นกันละเอียดละเอียดกับ Evo Nigma นี่แหละแล้วก็ eArena นี่แหละนะครับ
เดี๋ยวต้องดูทีมไฟด้วยครับผมว่าจะแบ่งกันลงตัวหรือเปล่าว่าตอนนี้เนี่ยในส่วนของวงเองค่อนข้างจะทิ้งหลายทีมไปเยอะครับ ต่างชาตินี่อยู่ขอบวงกันเยอะมากเลยนะ
ครับผม
จะมีแค่เซมไนน์ทีมเดียวจากมาเลเซียที่อยู่ในวงแล้วใกล้ๆกันเนี่ยมีนิกมาที่อยู่โมเซาทางขวา
ครับ
รอดูจังหวะวง3จะเป็นนิกมาที่ตามมาเจอก่อนหรือเปล่า เพราะถ้าไม่เคลียร์เลยเนี่ยบางครั้งถ้าวงมันพลิกล็อกขึ้นมาโซนล่างลงมาล่างหน่อยอ่ะไม่ได้ไปโมเซาหมด
ผมกลัวว่าเดว่าจะไปเจอนิกมามากกว่านี่ <laughs> เจอแล้วด้วยครับ เจอแล้วนะครับ
โหแล้ว
แต่ว่าจะบุกเข้าไปตรงๆแบบนี้เนี่ยอาจจะร่วงตั้งแต่บนรถเลย นี่แล้วนิกมาเขาไม่ได้เปิดโซนหรือว่าเปิดจุดก่อนด้วยนะครับว่าพวกเขาอยู่ตรงนั้นแล้วล่อซื้อให้ทางด้านของเดว่าเข้าไปครับ
โอ้โห
นั่นแหละฮะหนึ่งหัวครับโอ้โหสะดุ้งโหยงตรงนี้แล้วมาแค่2คนไอ้มา2คนด้านหลังนี่จะตามเพื่อนไม่ทันครับมีระเบิดครอสมาแล้วป่าใบติดเองก็สต็อป ช็อตนี้ครับ คาราเมล เซตระเบิดเซตเนตไปด้านขวามีคนเติมครับนี่ครับไม่ได้ดูว่ารีบร้อนนะ position ไม่ได้มั่วครับตัวที่จะต้องทำหน้าที่ cover เพื่อและดูตำแหน่งของฝั่งตรงข้ามก็ยังไม่ได้ดันไปสุ่ม4สุ่ม5นะครับฟิลก็อตครับน็อกเลนส์ไปแล้วแล้วแบบนี้เป็น4-3 เล่นง่ายแล้วแล้วคาราเมลโดนสวนกลับมาน็อกดาวน์ไปครับ
ใช่ครับแล้วสต็อปกำลังอ้อมไปเก็บด้านหลังของเดวานะแล้วเหมือนพยายามจะเข้าไปแล้วใกล้จะเข้าไปล้วงได้หรือเปล่าแต่เพื่อนน็อกครับฟิลกอนโดนยิงสวนจากเรน
เอาแล้วประเด็นเหลือ2-3เฉยเลยก็สต็อปมีไอวอลเล่นอยู่นะครับแล้วเขากลางกองไฟรอแล้วรีเลือดขึ้นมาก่อนแล้วลูดมาตรงนี้เต็มเต็มหัวครับโอ้คมจริงๆ2คนของนิกมากาแล็กซี่ดวลกับ2คนของเดวาครับไวรัสแล้วก็เลนส์
โอ้โหสต็อปไป
เอาแล้วสต็อปโอ้โหดิวก็ trade ด้านหลังมาให้ครับคนเดียวคนสุดท้ายครับค่อยๆเล่นไหมโอ้โหแล้วดิวไม่มีเลือดไม่มียาไม่มีไอวอลไม่มีอะไรเลยครับ
ใช่ครับต้องเบรกให้สต็อปเป็นตัวค้ำครับไอวอลเหลือเดียว
อ่ะแล้วแฟดเข้าหลังอีกต่างหากครับแบบนี้เดวาไม่น่ารอดส่วนทางด้านของนิกมาอาจจะต้องส่ง1คนเพื่อไปชุบแล้วนะครับเรียบร้อยก็เดวายูไนเต็ดครับ
โอ้โหแล้วแฟดเลือกลายนี้ในการเข้าครับแบบนี้ค่อนข้างยากแล้วนะหรืออาจจะไหลไปเจอตู้กับทางที่นิกมาไหลไปหรือเปล่า
นี่ครับนิกมาแยกกันเล่นละแล้วก็พยายามจะให้สต็อป อ้อมไปเพื่อจะชุบแหละเพราะตรงนั้นมันน่าจะมีตู้อยู่นะครับโซนด้านล่างนะ
มุมไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ครับ
คือดิวเนี่ยทำอะไรไม่ได้ครับนอกจากต้องเอาตัวรอดอย่างเดียวนะตอนนี้เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่มีเลือดไม่มียาไม่มีอะไรแล้วนะครับ
โอ้โหและยื้อวงกับทีมแฟดด้วยนะทีมแฟดนี่ขยันยื้อวง3นะพี่เมฆเขา
แต่ทีมแฟดไปแล้วนะเขาไม่ได้ไปต่อนะเอา Attack All Round เจอกับ Expand ครับ Too Fast
เอาเลยฮะบวกกัน
ขอมา X ลอยปิดไอวอลเล่นก่อนแล้วครับต้องหาพื้นที่เล่น Stop ดึงคาราเมลกลับขึ้นมาได้แล้วนะครับเป็นวีแววที่ดีของ Nigma Galaxy และแฟนคลับที่เชียร์กันอยู่เอาเดดบูครับ M79 ยิงมา X ลอยเจ็บอยู่นะเกาะหายไปครึ่งหนึ่งแล้วเดดบูยิง X ลอยลุ่นจนได้ครับทูฟ้าสวนเคโรโรไปแล้วเป็น2-3หรือเปล่าตรงนี้จังหวะตรงนี้ทูฟ้าเคาะอยู่คอบรากับโฟกี้เอายังไงดีแล้วดูโฟกี้เป็นหลักด้านขวาจะเอาเคียวเกี่ยวหัวขึ้นมาตรงนี้แล้ว เหลือน้อยเหลือเกินแล้วเรียบร้อยเลยครับ
โอ้โห
Attack All Round ก็โดนคอบบ้า สังหารโหดไปครับจบอันดับ10ครับ Attack All Round ไม่ดีแล้วแบบนี้
แย่แล้ว
วีแววไม่ดีแล้วนะครับ
แต่นี่ก็เกมแรกไง ยังเป็นเกมแรกที่ออกการดูจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับแต่
แล้วดูอีโวนะครับมาช้าแต่เข้าวงแบบเนียนเนียนเนียนตาแล้วไปเจอกับเอซิส
อ้าว ใช่
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเขาได้ยิงเนี่ยผมบอกเลยว่ากดสบายนิกมาเนี่ย ถ้าเห็นเราเห็นว่าอยู่ในวงก็จริงแต่ว่าเราตัดไปเลยนั่นตัวฟรีแล้วเพราะว่าพวกเขาเนี่ยเหลือทรัพยากรในการเล่นน้อยมากเขาน่าจะโผล่มาอีกทีคือช่วงท้ายเกมจริงๆเลยนะครับ
ครับ นั่นแหละ
เรามาดูทีมแฟลตเซมไนแล้วอีโวแล้วก็รวมถึงเอซิสอีสปอร์ตดีกว่าเพราะว่าถ้าฝั่งนี้ใครชนะมันจะไปเจอกับเซมไนแล้วก็ไปเจอกับเดอะแฟลตต่อทีมแฟลตต่อนะครับ
โอ้แล้วโถมครับด้านข้างมาแต่อย่าลืมว่าตรงนี้เนี่ยขึ้นไปก็มีeArenaแกได้ยินเสียงปืนนะพร้อมที่จะรอแจม
มาแล้วเนี่ยนะ ออกมาดักรอแล้วนะครับเอซิส เต็มๆครับโอ้ออเรดี้พยายามจะยิง ปืนระเบิดเข้าไปยัดใส่อยู่นะครับยังไม่ได้สร้าง damage ดาโก้ครับน็อกเฟรม
อยู่ที่คูด
7 ไป
ระเบิดอ้าวแล้วลงแบบนี้
โอ้ไม่สู้เลยเหรอ เฮ้ยโดด4คนเลยเหรอ
โอ้จงใจ
โอ้ เหลือเชื่อครับ
โอ้แต่ออกัสก็ไปยิงกับโซซ่าจากเฟิร์สไรเดอร์มาได้ครับเป็นeArenaที่ได้ดักขอบวง3พอดี แต่ยิงกันอยู่ครับเป็นออกัสที่ได้มา1 elim ด้วย
ครั้งนี้เป็นครั้งที่2ที่ผมเห็นทีมต่างชาติเล่นแบบนี้นะครับครั้งแรกคือ EVOS DY ที่หนีทางด้านของ EVOS Phoenix แบบเนี้ย
ครับ
ที่ค่ายทหาร และอันเนี้ยคือเลือกที่จะไม่ยิงตอบโต้แม้แต่กระสุนนัดเดียวแล้วโดดเลยครับเพื่อจะเอาชีวิตรอดต่อครับเดี๋ยวดูว่าแผนการเล่นแบบนี้จะสามารถไปต่อได้จริงๆหรือเปล่านะครับ
เน้นการเข้าวงมากเกินไปหรือเปล่าครับในขณะที่ EVOS Phoenix ครับตั้ง set fight กันมามีอาวุธหนักอย่างปืนจรวดด้วยเผลอๆอาจจะมี M79 ด้วยซ้ำครับ
ใช่แล้วตอนนี้eArena ครับมาแล้ว3 elim ครับด้านหลังมีเฟิร์สไรเดอร์อีกหนึ่งคนที่หลงเหลืออยู่นะครับไม่น่าเป็นปัญหาครับเอซิจบแล้วครับจบ9โอ้แล้วเฟิร์สไรเดอร์ตามไปจบ8ครับ
โอ้โหแล้วใครจะเข้าวงได้ครับ EA แกมีแบบออกัสที่ถือปืนขอดอยู่ก็ยิงจี้ไอวอลขอบวงตั้งมาก็เข้ายากเข้าไปอีก
ไม่แต่เอซิดเนี่ย ตายได้ยังไงครับ
คือตแบบเป็นการวิ่งเข้ามาในวงแล้วเข้าไม่ทันขึ้นเป็น eliminate ไป นะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยวงมันตีมาเป็นเซมนายจากมาเลเซียครับแล้วตีขอบอุ้ยนิกมาต้องเจอกับทีมแฟลชนะแล้วเขาดันขอบมาถึง
ใช่
phase ที่เขาต้องเล่นแล้วนะสำหรับทางแฟลชครับมี M79 ด้วย จากชินครับอาจจะได้เห็นเกมบุกของทีมแฟลชในวันนี้แต่ว่านิกมาเองตั้งขบวนรับมาดีแล้วนะส่งคนมาค้ำครับสำหรับดิว
โอ้และ Expand เหมือนจะได้ยิง eArena ฟรีจากการดันขึ้นมาเหลือคนเดียวแล้วครับ eArena แล้วไม่รอดครับ eArena จบอันดับ 7 ครับทีมไทยแลนด์หายไปแล้ว 2 ทีม ด้านบนไปเซมนายเซมนายนี่อยู่ตั้งแต่ต้นยันจบครับ ตรงนี้ครับ
โอ้โหแล้วฟรีทุกจุดครับนิวบีก็ยิงยับเลยแต่ว่าดิวครับไปสู้กับบัดดี้แล้วสต็อปก็ไปยิงเกตไฮมาด้วย มาครับมันมีดิวโดนด้วยครับจังหวะนี้ล่วงไปอีกหนึ่งแต่ก่อนคูได้ยิงสต็อปมาเหมือนกันกลายเป็นไทยเจอกันขอบวงซะเองครับ
แอนไซตี้ครับจบอันดับ 6 ไปอีกหนึ่งทีมครับผมลงไปเมื่อสักครู่นี้ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะลงไปเจอแถวด้านล่างยิงต่อนะครับบีโอครับยิง headshot ใส่ดิวไปแล้วชาร์จมาตรงนี้โจนะแล้วเป็นคาราเมลที่อีลิมตายจากวงไปนะครับ แฟลตครับยิง 2 เลยอะไรวอร์ดครับหมดเหมือนกันนะจบอันดับ 4 แล้วตอนนี้เหลือแค่ไม่กี่ทีมแล้วครับ3ทีมสุดท้ายเซมไนทีมแฟลตและเอ็กซ์แพน
อ๋อเมื่อกี้นี่เหมือนเป็นโมชีนะที่ยิงน็อกเลยผม
ครับ
ขออภัยด้วยเหมือนเกมนี้เหมือนไม่เห็นเกตไฮลงนะพูดผิดขออภัยครับ ดูใหม่ฮะตรงนี้เป็นแฟลชครับดันเข้ามา อีกแล้วแก๊งขอบวงแต่ว่าด้านในนี่มาเลตีกันยับเลยนะ
วันนี้ทีมช้าหมดเลย
ใช่
และทีมช้าไม่เท่าไหร่เป็นทีมที่ตอนนี้ผมว่าเขาน่าจะต้องการคะแนนกันเยอะด้วยนะ
โอ้
2-3 ทีมตรงนี้นะครับ
กลางตารางนะส่วนใหญ่นะพี่เมฆ แล้วไหลเลยครับแล้วได้ Expand นี่จะตีขึ้นมาครับรวมถึงเซมนายตอนนี้โซนไว้เยอะส่วนแฟลตนี่ถ้าชินไม่มี N79 ผมว่าน่าจะเข้าได้ยากหน่อยนะซึ่งเป็นทีมที่ต้องพึ่งพาเยอะด้วยสำหรับ M79 กระบอกนี้ครับ ด้านในมาดันสูงเข้าด้วยเซมนายแล้วลาจ่ายิงเข้าหัวบัดดี้ไปเลยครับเปิดเข้ามาอ้าวเบลมา
โอ้ยระเบิดครับ
หนึ่งลูกก่อนครับเสิร์ฟเข้ามาตรงนี้แต่ว่าเสิร์ฟทุกอย่างไปเนี่ยเป็น Expand ที่ได้ยิงแบบรอเสริมตลอดจากด้านล่างด้วยนะ ไปแล้วฮะ
โอ้แล้วเซมนายไปเสียให้แฟลต1คนแล้วจะลงไปเล่นกับ Expand นี้น่าจะยากแล้วทีมแฟลตก็จบอันดับ3ไป5 อีลิมตอนนี้เซมนายด้านล่างมี Expand อยู่4คนแล้วคิวเยอะด้วย
ใช่ครับ
นะ top frag อยู่นะฮะตอนนี้
เฮ้ยจะยิงจะเครื่องโดดเข้าไปเหรอ
โดดมันเลยครับ
โอ้โห
ดูองศามุมแล้วมันเลยครับ
แบบนี้มาจะไม่ยากครับกับการโซเข้ามาแต่ปูทางไว้ โอ้โหลงยังไงก่อนตรงนี้ลงมาก็ฟรีเฮ้ยแต่ขึ้นไป
นี่ไม่ลงฉันจะขึ้นว้าวไม่ถึงครับ
โอ้ยอย่าบอกนะว่าจะเอาให้ได้อีกเมื่อวานนี้ก็เห็นมีทีมไทยเนี่ยขึ้นไปยิงอย่างนี้เลย แต่เครื่องยิงครับความพยายามอยู่ที่ไหนไปแล้ว
มันขึ้นไม่ถึงแต่เอาขึ้นมาจนได้ก็ทูฟาส แล้วเซโนพีเหมือนจะน็อกดาวน์เพลย์โซนไปแล้วอาชูล่าตัวสุดท้ายเรียบร้อยครับเป็น X-Plan ครับ บูย่าแรกในวันนี้ครับ
กลับมาครับสำหรับทีมมาเลเซียครับ Expand หลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้นี่ดูจะเป็นทีมที่เงียบๆหายไปบ้าง
ครับ
แต่วันนี้ดูเหมือนว่าเปิดมาเกมแรกก็ไล่บวกขอบวงมาจนทะลุมาถึงวงสุดท้าย ผู้เล่นที่เด่นๆเลยตอนนี้ที่ผมเห็นเป็นทูฟาสเลยนะแกแบบตัวเปิดชนทุกตี้จริงๆตอนปะทะกับทาง
ครับ
Attack All Around เนี่ยเหมือนเขาจะเป็นผู้เล่นที่ค้ำกับทาง ทีมไทยได้นานอยู่พอสมควร
ใช่ใช่ใช่
วิ่งโจ๊กวิ่งหลอกกับเดทบ้างหลอกจ้ำบ้างตรงนี้